นี่เจ้าสิงโตวันที่ 3 แล้ว วันที่ 3 แล้ว เจ้าสิงโต มีคนถามว่า สค สูตรขยายโครงสร้างกรอกเมื่อไหร่ นี่ทุกคน สูตรขยายโครงสร้างลูกวัวแรกเกิดถึง 3 เดือน คือตัวนี้นะทุกคน มาร์คสตาร์ วันที่ 3 กรอกได้เลย ถ้ากรณีที่แม่ไม่มีนมหรือลูกอ่อนแอ ก็กรอกวันคลอดได้เลย เช้าเย็นครั้งละ 1 หางช้อนนะทุกคน แล้วก็นม นี่นมตัวนี้ที่หมอขาย อันนี้มันโดนอากาศนะทุกคน มันโดนอากาศ มันก็จะเกิดความชื้น แล้วก็สีจะเปลี่ยน แล้วก็จะมีการเป็นก้อน แต่คือใช้ ตอนนี้ตาเหลียวกำลังจะมัดแม่ ตาเหลียวกำลังจับแม่นะทุกคน นี่ เจ้าสิงโต ใช้น้ำประมาณนี้นะทุกคน ขวดสปอนเซอร์ ไม่มีค่าสปอนเซอร์นะทุกคน ประมาณครึ่งแก้วนะคน ขอแนะนำเป็นน้ำอุ่น ก็นมประมาณ 1 ช้อนก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่ นมสีเปลี่ยนจากการเกิดโดนอากาศความชื้น แต่ยังใช้ได้นะทุกคน ปิดให้สนิท แล้วก็จะมีเป็นก้อน ไม่เสียนะทุกคน นมเป็นนมสำหรับคนและวัวแรกเกิดโดยเฉพาะนะทุกคน ถ้าโดนอากาศแล้วมันจะเป็นก้อน แต่นมทั่วไปที่ขายในตามท้องตลาดมันจะเป็นนมผสมนะทุกคน ก็จะมีถั่วอบ มีน้ำมันต่างๆเข้าไป แต่นมที่หมอขายนี่เป็นนมสำหรับเกรดของคนนะทุกคน แบ่งมาขาย แบ่งมาใช้ ก็นมถ้าใช้หางช้อนก็จะประมาณ 10 หางนะทุกคน 10 หางช้อนประมาณนี้นะ นี่ ตักขึ้นมา นี่ ประมาณนี้ แล้วก็เช่นกัน ตัวสูตรขยายโครงสร้างก็จะ 1 หางเช่นกันทุกคน สำหรับเจ้าสิงโตเป็นการกรอกเสริม แล้วก็จะกรอกวันละหนึ่งครั้ง สะดวกช่วงไหนก็กรอกได้เลย ถ้าต้องการให้ลูกวัวแข็งแรงมากขึ้น ก็กรอกเช้าเย็นนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมากรอกเจ้าสิงโตแล้ว ใครสนใจก็ทักหมอมาได้เลยจ้า สูตรขยายโครงสร้าง กรอกตอนไหน ย้ำอีกที ถ้าลูกวัวอ่อนแอ แม่ไม่มีนม หรือแม่ตาย หรือติดปัญหาอะไรที่ฉุกเฉิน สามารถกรอกได้เลย หลังจากที่เกิด ใส่เช้าเย็น เช้าเย็นนะทุกคน หนึ่งหางช้อนพอ สำหรับที่ต้องการ เสริมลูกวัวก็กรอกวันที่ 3 วันละ 1 ครั้งนะจ๊ะ ตามนั้นพอดีมีแค่ 2 คนวันนี้เยออนไปหน้าร้าน ก็เลยต้องมีคนจับและคนกรอก ทีนี้หมอต้องผสมสูตรขยายโครงสร้างและนม ตามนั้นจ้า นะใช่ไหมตาเหลียว ตาเหลียวมาใส่ให้ดูก็ได้ อ่ะ นี่นม 10 หางช้อน 1 ช้อนโต๊ะ มันจะเท่ากับ 10 หาง ใส่ไปเลย ใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้ นมดีก็ใส่แค่ 5 ก็พอ นี่แหย่เข้าไปทำง่ายๆเลยทุกคน นมของหมอที่แบ่งปันให้ทุกคนไปใช้ หรือใครสนใจเป็นเกรดของคนนะทุกคน เวลามันโดนอากาศ นี่เวลามันโดนอากาศ มันจะเกิดความชื้น แล้วก็เกิดเป็นก้อน แล้วก็สีจะเปลี่ยน แต่กลิ่นหอมมาก หอมไหมตาเหลียว แล้วก็ตัวนี้คนกินได้เป็นเกรดของคนไง
กินได้ปะ
ได้กินเลย แล้วก็ตัวสูตรขยายโครงสร้าง หมอเรียกตัวย่อๆว่า สขคส สูตรขยายโครงสร้างเนี่ย 1 หางช้อนนะทุกคน อันนี้คือที่น้ำอุ่นเกินไป เราต้องรอให้มันเย็นกว่านี้ก่อน ก็แหย่ลงไป แล้วทำไมไม่จับเองตาเหลียว
เจ้าจับแล้วนะ
นะทุกคน สีนมก็จะเป็นอย่างนี้นะตาเหลียวเอาสติกเกอร์ออกสิ จะได้เห็นชัดๆ พอดีมืออีกข้างหนึ่งหมอถือโทรศัพท์อยู่ ฉีกสติกเกอร์ออกมา FC จะได้เห็น นี่ เจ้าสิงโต เห็นนะ นี่เห็นไหมทุกคน แล้วก็เขย่า นมก็จะเป็นสีนี้ทุกคน สีน่ากินมาก แล้วก็กรอกจนกว่าจะหมดนะทุกคน หนึ่งชุดที่หมอขายอยู่อ่ะจะมี 13 ซอง ถ้ากรอกไม่หมด ถ้ากรอกไม่หมดนะ ผสมอาหารได้นะทุกคนนะ ตามนั้นจ้า เดี๋ยวจะไปกรอกเจ้าสิงโตก่อนนะ